สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังทดสอบนะคะว่าเสียงนะคะ มาหรือยังนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะได้ยินเสียงครูไหมคะ โอเคนะคะเสียงมาแล้วนะคะแสดงว่าน่าจะอยู่ที่ ระบบนะคะเมื่อกี้ Facebook น่าจะมีปัญหาในหนึ่งของครูนะคะโอเคนะคะก็ เดี๋ยวเรามาดูนะคะชิ้นงานนะคะที่ ครูทำนะคะที่เป็นตัวกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าธนบัตรนะคะก็เดี๋ยวให้ดูชิ้นงานคร่าวๆนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ โอเคนะคะอันนี้จะเป็นตัวกระเป๋านะคะที่เราต่อกันนะคะก็คือตัวนี้นะคะ น้องเลดี้คนสวยเสียงครูมาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ครูดูในคอมน่าจะเสียงมาแล้วนะคะ โอเคค่ะนะคะน่าจะมีปัญหาเรื่อง อินเทอร์เน็ตนะคะเมื่อกี้ครู reset ตัวคอมพิวเตอร์ใหม่นะคะโอเคนะคะก็อันนี้จะเป็นกระเป๋าธนบัตรที่เป็นซิปรอบใบนะคะซึ่งสามารถรูด2ทางนะคะก็คือตัวนี้นะคะ ก็จะมี ตัวนี้จะเป็นด้านนอกนะคะที่หนังตัวนี้เนี่ยครูจะใช้นะคะ ในการ ใช้เศษหนังต่อนะคะส่วนใบที่ครูจะทำเนี่ยเดี๋ยวครูจะใช้นะคะประยุกต์การถัก การสานลายนะคะซึ่งเป็นการประยุกต์สานลายที่มาจากชิ้นงานแรกนะคะก็คือพวกนี้นะคะ พวกนี้นะคะสามารถเอามาประยุกต์บนตัวกระเป๋าชิ้นงานได้นะคะแต่ว่าเราอาจจะไม่สานลายตัวนี้นะคะอาจจะสานลายอื่นๆนะคะซึ่งครูจะสานลายที่เป็นตัวเต็มที่อยู่แค่ครึ่งเดียวนะคะไม่สานหมดนะคะเอาเฉพาะด้านนี้นะคะจะได้ดูเหมือนกับว่าเราดูกระเป๋าได้2แบบนะคะบางอารมณ์ที่แบบโชว์ชิ้นงานที่เป็นงาน handmade ที่เป็นลายสานซึ่งประยุกต์มาจากที่เป็นลายจากสานต่างๆนะคะไม้ไผ่เอยเป็นพวกผ้าอะไรเงี้ยนะคะสามารถใช้ลายพวกลายงานผ้านะคะผ้าทอสามารถมาใช้ได้นะคะอันนี้ โอเคนะคะข้างในก็จะมีช่องนะคะ จะมีช่องซิปอยู่ตรงกลางนะคะตรงนี้ส่วนด้านตัวนี้จะมีตัวคั่นเอกสารนะคะตัวนี้ ส่วนฝั่งนี้นะคะก็จะมีชั้นอะไรคะด้านนี้นะคะ ตัวนี้นะคะส่วนฝั่งนี้ก็จะมีชั้นใส่เอกสารนะคะเท่ากับว่าตัวนี้ก็จะมีช่องนะคะ1 2 3 4 5นะคะประมาณ5ช่องใช้งานนะคะ6ตรงนี้ด้วยนะคะช่องเล็กๆตรงนี้นะคะส่วนข้างในเนี่ยรายละเอียดข้างในนักศึกษาสามารถประยุกต์ได้เลยนะคะว่าจะทำแบบไหนเพิ่มเติมนะคะ โอเคนะคะส่วนตัวนี้จะเป็นตัวยืดข้างตัวนี้ นะคะ อันนี้ก็จะแตกต่างจากใบที่แล้วนะคะซึ่งที่เป็นกระเป๋าคลัตช์ค่ะนะคะที่ถ้าเป็นกระเป๋าคลัตช์เนี่ยเราจะมีการเย็บมุมตรงนี้นะคะแต่นี่จะเป็นตัวที่คลี่ชิ้นงานออกมานะคะ อันนี้แล้วแต่นะคะบางคนอาจจะมีช่องตัวนี้เพิ่มมาก็สามารถขยายด้านข้างตัวนี้ได้นะคะแต่ว่าอันนี้ครูจะมีแค่2ช่องนะคะใช้งานที่เป็นตัวคั่นแล้วก็มีซิปนะคะส่วนตัวนี้จะใช้ซิป7นิ้วนะคะเดี๋ยวใครที่ จะ สมมติได้ออกไปข้างนอกเนี่ยสามารถหาซื้อซิปที่เป็นซิปงานผ้านะคะ ตัวนี้นะคะ โอเคนะคะก็เดี๋ยวครูจะทวนให้นะคะเนื่องจากว่าการสร้างแบบตัวกระเป๋าเนี่ยเราสร้างแบบในห้องเรียนซูม นะคะเมื่อวานนะคะก็เดี๋ยวทวนกันก่อนนะคะว่าขนาดของกระเป๋าเนี่ยมีขนาดความกว้างเท่าไหร่นะคะ ตัวกระเป๋าข้างนอกนะคะจะอยู่ที่นะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ที่9 คูณ 8 นิ้วค่ะนะคะอันนี้ ความกว้างของตัวกระเป๋าของครูจะอยู่ที่8นิ้วนะคะส่วนตัวนี้ อยู่ที่9นิ้วนะคะเพราะฉะนั้นเวลาตัดออกมาปุ๊บเนี่ยส่วนโค้งตัวนี้เนี่ยนักศึกษาสามารถเลือกได้เลยนะคะว่าจะใช้ส่วนโค้งอะไรนะคะอาจจะเป็นเหรียญ10เหรียญบาทเหรียญ5แล้วแต่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราโค้งตัวกระเป๋าชิ้นนอกใช้ส่วนโค้งอะไรนะคะ ตัวชิ้นงานข้างนอกเช่นเดียวกันนะคะนักศึกษาก็ต้องใช้ตัวส่วนโค้งอันเดียวกันเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้พอได้เราจะต้องตัดกระดาษทุกด้านอย่างเงี้ยค่ะเท่ากันนะคะส่วนด้านนี้ก็ตัดนะคะทุกด้านเท่ากันนะคะเสร็จแล้วถึงจะมาโค้งมุมตัวนี้นะคะถ้าในแบบเนี่ยครูจะใช้ส่วนโค้งนะคะ ที่เป็นเบอร์1นะคะโค้งมุมตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาโค้งเนี่ยนะคะตัวนี้ก็โค้งทีละมุมลักษณะด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะ โค้งมุมด้านนี้เสร็จแล้วค่อยมาโค้งมุมด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะสองข้างเท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาโค้งตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเราเช็คแบบเนี่ยเราพับมาด้านนี้นะคะมันจะโค้งเท่ากันนะคะโอเคนะคะอันนี้คือตัวกระเป๋าชิ้นนอกนะคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบออกมาปุ๊บเนี่ยตัวนี้นะคะตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะอันนี้คือตัวกระเป๋าชิ้นนอกนะคะเพราะฉะนั้นใครจะตกแต่งชิ้นงานสามารถตกแต่งได้เลยนะคะอย่างของครูเนี่ยเดี๋ยวครูจะให้ดูลายสานว่าครูไปตกแต่งลายสานฝั่งหนึ่งมานะคะแค่นี้นะคะส่วนฝั่งนี้ครูก็เป็นที่เปล่า เปลือยหนังนะคะเป็นหนังดิบๆเลยนะคะ โอเคนะคะอันนี้คือตัวกระเป๋านะคะหลังจากที่เราทำตัวกระเป๋าตัวนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปสู่ขั้นตอนการ ทำผ้าซับที่เป็นตัวฐานผ้าซับที่อยู่ข้างในตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราก็ไปตัดกระดาษนะคะที่เป็นตัวแพทเทิร์นนะคะอยู่ที่8คูณนะคะ8คูณ8นิ้วนะคะก็คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้8นิ้วคูณ8นิ้วนะคะส่วนโค้งตัวนี้เราก็ใช้ส่วนโค้งอันเดียวกันนะคะเช่นเดียวกันนะคะเราใช้ส่วนโค้งเบอร์1นะคะเวลาเราโค้งตัวนี้เราก็จะใช้ส่วนโค้งเบอร์1นะคะแต่ถ้าหากว่าของนักศึกษาท่านไหนที่ใช้ส่วนโค้งสมมติว่าเหรียญ10นะคะชิ้นนอกชิ้นในก็ต้องเป็นส่วนโค้งอันเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบออกมาปุ๊บเนี่ยถ้าใครใช้ส่วนโค้งที่แตกต่างกันปุ๊บเนี่ยเวลาโค้งมันจะมีปัญหาในตอนที่เรารูดซิปนะคะโอเคนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวครูให้ดูใกล้อีกหน่อยนะคะโอเคพอได้ตัวนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะนำชิ้นส่วน2ชิ้นเนี่ยอันนี้คือวาดผ้าซับมา1ชิ้นนะคะส่วนตัวนี้คือตัวกระเป๋านะคะ สังเกตตัวนี้เราได้แบบมาแล้วนะคะสังเกตมันจะมีความ แตกต่างกันนิดนึงนะคะก็คือตัวกระเป๋าชิ้นนอกจะใหญ่กว่าตัวชิ้นข้างในนะคะ ตอนนี้ ตัวกระเป๋าเนี่ยนะคะเป็นตัวชิ้นงานที่เป็นตัวหนังชิ้นนอกนะคะก็คือตัวนี้ อันนี้นะคะเราก็วาดหนังมา1ชิ้นนะคะอันนี้ครูวาดหนังมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือตัวนี้ อันนี้คือตัวกระเป๋านะคะ ส่วนตัวที่เป็นผ้าซับนะคะเราก็จะไปวาดผ้าซับมา1ชิ้นนะคะโดยที่เวลาวาดปุ๊บเนี่ยตัวนี้นะคะเวลาเราวาดปุ๊บเนี่ยสังเกตนะคะสังเกตครูวาดตัวนี้นะคะเท่ากับแบบนะคะนักศึกษาอาจจะเผื่อนะคะขอบไว้ประมาณสัก1/4โดยรอบก็ได้นะคะเพราะว่าผ้านักศึกษาบางคนเนี่ยเวลาใช้ไปปุ๊บเนี่ยมันลุ่ยนะคะก็ ตัดเผื่อหน่อยนึงนะคะหลังจากที่เราประกอบออกมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปตัดส่วนที่เกินออกนะคะเพราะฉะนั้นเวลาประกอบมาปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้ใช่ไหมคะส่วนตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะหลังจากที่เรา วาดหนังนะคะตัวกระเป๋าวาดหนังมา1ชิ้นอันนี้ผ้าซับ1ชิ้นเสร็จแล้วนะคะอันนี้คือขั้นตอนที่เรารอขั้นตอนการประกอบตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราวาดผ้าซับเสร็จแล้วนะคะเราก็เก็บตัวนี้ไว้ก่อนนะคะรอไปประกอบชิ้นส่วนอื่นๆที่เราจะประกอบรายละเอียดข้างในนะคะ ตอนก่อนที่เราจะไปตัวนี้ ที่เป็นตัว ฐานผ้าซับที่เป็นข้างในตัวกระเป๋านะคะเราก็จะมาดูที่ ตัวชิ้นงานของตัวกระเป๋านะคะอันนี้นักศึกษาสามารถตกแต่งชิ้นงานนะคะตัวนี้ครูตกแต่งที่เป็นลายสานนะคะบนชิ้นงานนะคะเพราะฉะนั้นลายสานตัวนี้นะคะเราสามารถประยุกต์จากนะคะ ชิ้นงานที่เราทำอยู่ตอนนี้นะคะก็คือกระเป๋าสะพายนะคะซึ่งเป็นตัวด้านหน้าของชิ้นงานนะคะก็คือตัวนี้ ตัวนี้นะคะเป็นอันนี้อีกลายหนึ่งอันนี้เราใช้วิธีการดีไซน์จากจุดกึ่งกลางใช้งานซึ่งเป็นตารางที่ครูส่งให้นะคะเป็นไฟล์ PDF นะคะ นักศึกษาก็ไปปริ้นมานะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมาดีไซน์อยู่บนชิ้นงานอย่างตัวนี้เนี่ยครูก็จะดีไซน์อยู่ในกระดาษก่อนที่ครูจะมาเจาะลงบนชิ้นงานนะคะตัวนี้ เวลาทำตัวออกมาปุ๊บเนี่ยครูก็จะวาดค่ะอันนี้ ตัวกระเป๋าชิ้นนอกเนี่ยวาดเท่ากับกระดาษที่ครูให้เราไปปริ้นมานะคะ อยู่ลักษณะนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราดีไซน์ออกมาปุ๊บเนี่ยตอนนี้ครูดีไซน์ที่เป็นตัวกากบาทสีแดงตัวนี้นะคะก็คือพวกนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาทำออกมาปุ๊บนะคะเราก็จะใช้พวก ตัวสกัดตรงค่ะที่เป็นตัวสกัดขนาด1/4นะคะก็คือตัวนี้ นะคะ1/4ตัวนี้นะคะสกัด เพื่อเบรกนะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราใช้วิธีการสานลายนะคะโดยที่ ตัวที่ เป็นสีแดงนะคะอันนี้คือหนังที่เรามาสานเนี่ยจะอยู่ข้างบนนะคะแต่ถ้าเป็นตัวสีขาวๆโล่งๆอันนี้คือเราสอดใต้นะคะเพราะฉะนั้นลายที่จะโชว์นะคะก็คือลายที่เราใช้ หนังที่มาสานนะคะอย่างพวกนี้นะคะนักศึกษาสามารถ ใช้หนังที่มันมีสีสันนะคะสามารถใครที่ชอบแฟนซีนะคะก็ใช้หนังหลากสีนะคะที่มาสานพวกนี้นะคะตัวนี้ครูใช้หนังที่ผ่านการเจียมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันจะบางค่ะนะคะแต่ถ้าหากว่าของเราไม่มีเนี่ยเราก็ใช้วิธีการใช้ตุ๊ตู่เจาะนะคะหรือใช้ตัวสกัดที่เป็นตัวเจาะรูที่เป็นตัววงรีลักษณะนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเห็นเนาะค่ะเป็นตัววงรีตัวนี้นะคะเวลาเจาะปุ๊บเนี่ยหนังมันมีความหนาปุ๊บเนี่ยเวลาเราเจาะปุ๊บเนี่ยเราสามารถสานลายได้นะคะ โอเคนะคะอันนี้ขึ้นอยู่กับนักศึกษานะคะเดี๋ยวใครที่อยากได้ลายพวกนี้นะคะเดี๋ยวครูให้ส่งเป็นไฟล์รูปให้นะคะ โอเคนะคะอันนี้คือตัวกระเป๋าตอนนี้เราทำเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือตัวนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อจากนี้นะคะก็คือขั้นตอนการ ประกอบนะคะที่เป็นรายละเอียดที่อยู่ในฐานผ้าซับข้างในของตัวกระเป๋านะคะโอเคนะคะตอนนี้เราก็จะมีแพทเทิร์นที่เป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้คือวาดผ้าซับมานะคะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปสร้างนะคะตัวที่ประกอบที่อยู่ข้างในนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ความกว้างของตัวกระเป๋าเราอยู่ที่8x8นะคะเพราะฉะนั้นใช้ด้านไหนก็ได้นะคะเราจะทำตัวที่เป็นตัวยึดผ้าซับที่อยู่มุมด้านนี้ก่อนนะคะสังเกตตัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะไปสร้างตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ก่อนตัวที่อยู่ริมด้านนี้สังเกตนะคะเดี๋ยวครูตัวนี้นะคะ ตัวที่อยู่ขอบด้านในตัวนี้นะคะที่อยู่ช่องตัวนี้เป็นตัวยึดผ้าซับชั้นแรกนะคะเพื่อจะประกอบเข้ากับตัวพวกนี้นะคะ โอเคนะคะ ด้านนี้นะคะน่าจะเห็นชัด ตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราทำตัวนี้ก่อนนะคะตัวชงผ้าซับหัวท้ายนะคะหรือเขาเรียกว่าตัวยึดผ้าซับนะคะบางคนว่าตัวชงผ้าซับคืออะไรนะคะ โอเคนะคะก็ให้นักศึกษาไปตัดกระดาษนะคะขนาด1นิ้วนะคะ คูณความกว้างเท่ากับตัวกระเป๋านะคะก็คือ ตัวนี้1นิ้วนะคะความกว้างของตัวกระเป๋าเราอยู่ที่8นิ้วนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะอยู่ที่ ตัวนี้จะอยู่ที่8นิ้วนะคะ ส่วนความกว้างตัวนี้จะอยู่ที่1นิ้วนะคะพอได้ตัวชิ้นงานที่ทุกด้านเท่ากันแบบนี้หมดแล้วนะคะอันนี้เวลาเราพับมาปุ๊บเนี่ย นะคะเราก็จะพับทุกด้านใช่ไหมคะเท่ากันลักษณะนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านสันทบใช่ไหมคะ ตัดกระดาษทุกด้านก็เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะมีกึ่งกลางชิ้นงานนะคะ ด้านนี้นะคะด้านนี้เช่นเดียวกันนะคะหลังจากเราได้ตัวนี้เสร็จแล้วนะคะ มุมนะคะตัวที่เป็นตัว ผ้าซับตัวนี้นะคะเราใช้ส่วนโค้งที่เป็นเบอร์1นะคะเพราะฉะนั้นมุมด้านนี้เช่นเดียวกันค่ะนะคะตัวนี้จะชิดขอบให้เราพับลักษณะนี้นะคะแล้วใช้ส่วนโค้งตัวนี้นะคะ โค้งมุมด้านเดียวนะอันนี้ก็คือด้านนี้นะคะ สังเกตนะคะส่วนที่ครูแรงเงาตัวนี้คือส่วนที่เราจะต้องตัดออกนะคะเพราะฉะนั้นการวางเนี่ยตัวนี้อยู่แค่มุมเดียว มุมแค่นี้นะคะ ตัวนี้นะคะเสร็จแล้วก็ตัดออกค่ะนะคะ ตัวนี้ เราก็จะตัดส่วนตรงนี้ออกนะคะ โอเคนะคะ ด้านนี้ ใครที่มีคำถามทิ้งคำถามไว้ได้นะเดี๋ยวครูค่อยไปตอบให้เพราะฉะนั้นเวลาตัดออกมาปุ๊บสังเกตนะคะด้านนี้นะคะเราใช้ส่วนโค้งเบอร์1เวลาคลี่ออกมาปุ๊บนะคะตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเวลาวางตัวนี้เราเช็คแบบได้เลยนะคะหลังจากที่เราได้ชิ้นงานตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยให้เราเช็คนะคะว่าตรงนี้เสมอกับตัวนี้ไหม เพราะเวลาวางตัวนี้มาปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะต้องเท่ากับมุม ด้านนี้นะคะ มุมของความกว้างของตัวกระเป๋านะคะด้านนี้ก็ได้นะคะด้านนี้ก็ได้แล้วแต่เราจะเอาวางเพราะว่ามันเท่ากันอยู่แล้ว8x8นะคะเดี๋ยวจะถามว่าทำไมเอาวางด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ด้านนี้ ด้านนี้นะพอได้ตัวนี้ปุ๊บเช็คมันเท่ากันเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อจากนี้นะคะก็คือขั้นตอนเราจะทำรอยบากนะคะ โอเคนะคะแป๊บน้อง ตัวนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย สังเกตนะคะตัวนี้มันจะมีจุดที่ เราจะต้องมีรอยบากตรงนี้เพื่อจะวางชั้นใส่บัตรนะคะตัวนี้ให้นักศึกษาวัดจากมุมตัวนี้นะคะขึ้นไปนะคะ1/4นะคะ1/4นิ้วนะ อยู่ด้านนี้นะคะด้านนี้ แนวเส้นปะตัวนี้เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็วัดตัวนี้เข้าไป1/4เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนด้านข้างล่างเนี่ยครึ่งนิ้วนะคะ ด้านนี้นะคะเพราะฉะนั้นด้านนี้1/4ด้านนี้ครึ่งนิ้วนะคะให้เราตัดตัวนี้ออก สังเกตตัวนี้นะคะ มุมด้านนี้นะคะวัดจากแนวข้างล่างนะคะที่ไม่ใช่ส่วนโค้งนะคะแนวที่เป็นแนวตรงตัวนี้ขึ้นไป1/4นะคะ แล้ววัดจากตัวนี้ลงเข้ามา1/4จากแนวขอบข้างล่างนะคะครึ่งนิ้วแล้วตัดส่วนที่เป็นรอยบากตรงนี้ออกนะคะ โอเคนะคะหลังจากที่เราได้มุมตัวนี้ปุ๊บนะคะเราจะใช้ตุ๊ตุนะคะเบอร์12เป็นตัวเบรกนะคะเพื่อเวลาเราเจาะนะคะมันจะได้ไม่เข้าไปในชิ้นงานนะคะ ตัวนี้นะคะครูจะใช้นะคะ เหล็กเจาะตัวนี้นะคะ เพื่อเราจะไปตัด นะคะตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะ ด้านนี้นะคะสังเกตเวลาเราตัดออกมาปุ๊บนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้ นะคะเสร็จแล้วเราก็ตัดค่ะนะคะตัดส่วนที่ ตัวนี้ออกนะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านนี้นะคะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นเวลาตัดออกมาปุ๊บนะคะตัวนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้ เนาะ โอเคนะคะหลังจากที่เราได้ชิ้นงานตัวนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะไปวาดหนังนะคะอันนี้ชิ้นงานตัวนี้ วาดหนัง2ชิ้นนะคะซึ่งเวลาประกอบออกมาปุ๊บเนี่ยตัวนี้จะอยู่2ข้างนะคะ เอาด้านนี้นะคะตัวนี้จะอยู่2ข้างตัวนี้ นะคะชิ้นที่1นะคะอันนี้เราก็วาด สังเกตนะคะผ้าซับ มันจะประกอบอยู่ผ้าซับตัวนี้ชั้นที่1ฝั่งซ้ายขวาเหมือนกันนะคะอันนี้ นะคะอันนี้ก็จะอยู่ลักษณะนี้ หลังจากที่เราวาดหนังตัวนี้มา2ชิ้นเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาประกอบเข้ากับผ้าซับนะคะ ผ้าซับอยู่ตรงนี้ ด้านนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย หลังจากที่เราวาดหนังตัวนี้ปุ๊บนะคะเวลาประกอบลักษณะนี้ปุ๊บเนี่ยให้สายเย็บนะคะแนวล่างค่ะตัวนี้นะคะ แนวล่างตัวนี้นะ ประกอบเข้ากับผ้าซับนะคะ ตัวนี้เช่นเดียวกันนะคะเย็บแนวล่างประกอบเข้ากับผ้าซับนะคะ ตัวนี้นะ โอเคนะคะเหมือนกับว่าอันนี้เราวาดหนัง มา2ชิ้นนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยแล้วมาทากาวเข้ากับผ้าซับที่เราวาดไว้เมื่อสักครู่นะคะก็คือตัวนี้ เมื่อกี้ผ้าซับที่ครูวาดไว้นะคะก็คือตัวนี้ค่ะนะคะอันนี้ใช่ไหมคะอันนี้คือผ้าซับหลังจากที่เราวาดหนังมาปุ๊บเนี่ยตัวนี้ก็จะติดอยู่ลักษณะนี้นะคะ สมมุติว่าอันนี้ตัวนี้ก็จะมีหนังอีกชิ้นหนึ่งวางลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยให้สายเย็บขอบข้างล่างนี้ให้เสร็จนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวยึดผ้าซับนะคะ ตัวนี้นะคะ โอเคนะคะตอนนี้พอได้ตัวชั้นตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เย็บตัวนี้นะคะติดกับผ้าซับนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เราวาดผ้าซับมาแล้วเนี่ยตัวชงผ้าซับก็อยู่ บนล่างนะคะ แล้วเย็บลักษณะนี้ให้เสร็จนะคะแล้วขั้นตอนต่อจากนี้นะคะก็คือขั้นตอนการทำตัวที่เป็นชั้นใส่บัตรนะคะก็คือจะเป็นฐาน ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาทำฐานตัวนี้ก่อนนะคะ อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะ สร้างแบบตัวนี้รอนะคะแล้วก็เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาสร้างแบบที่เป็นตัว ชั้นใส่บัตรแล้วก็ชั้นใส่เอกสารที่อยู่ฝั่งตัวนี้นะคะ โอเคนะคะก็หลังจากได้ตัวนี้ วาดหนังเสร็จแล้วก็เย็บตัวนี้ให้เสร็จนะคะ แล้วไปสร้างแบบตอนนี้เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ไปสร้างแบบที่เป็นตัวฐานใส่ผ้าซับตัวนี้ ที่อยู่ข้างในตัวนี้นะคะ ตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะไปสร้างฐานใส่ผ้าซับนะคะจะอยู่ที่3นิ้ว ตอนนี้ครูตัดกระดาษมาเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้นะคะ อันนี้คือ3นิ้วนะคะคูณ8นิ้วนะคะเพราะฉะนั้นตัวกระเป๋าของครูกว้างอยู่ที่8นิ้วตัวฐานผ้าซับตัวนี้ก็คือจะกว้างอยู่ที่8นิ้วนะคะแต่ถ้าหากว่านักศึกษาท่านไหนที่ขนาดของตัวกระเป๋าขยายตัวนี้ก็จะขยายตามความกว้างของตัวกระเป๋าของนักศึกษาเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็หลังจากที่เราทำตัว ยึดผ้าซับเสร็จแล้วเนี่ยให้นักศึกษาตัดฐานใส่ผ้าซับตัวนี้รอนะคะก็จะอยู่ที่ขนาดนะคะ3นิ้วคูณ8นิ้วนะคะอันนี้นะคะก็คือตัวที่เป็นตัวฐานผ้าซับที่ประกอบนะคะที่จะประกอบเข้ากับตัวชงนะคะ ก็จะอยู่ลักษณะนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเวลาประกอบตัวนี้เสร็จแล้วสมมติว่าอันนี้ผ้าซับหนัง2ชิ้นนะคะตัวนี้ก็จะประกอบอยู่ลักษณะนี้นะคะแต่ว่าก่อนที่จะประกอบเนี่ยเราก็จะมีชั้นรายละเอียดที่เป็น ชั้นใส่บัตรนะคะ1 2 3แล้วก็จะเป็นชั้นใส่เอกสารนะคะ โอเคนะคะก็ให้ถึงขั้นตอนตัวนี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเรามาดูรายละเอียดที่ทำเป็นตัวที่เป็นชั้นใส่บัตรแต่ละชั้นที่อยู่ในฐานบัตรตรงนี้นะคะ โอเคนะคะใครมีคำถามอะไรจะถามครูไหมคะ ค่ะใครที่อยากได้ลายสานเดี๋ยวครูค่อยส่งให้คืนนี้นะคะว่าจะเป็นลายสานแบบไหนนะคะหรือใครที่มีลายสานที่ดีไซน์ลายสานแปลกๆนะคะสามารถส่งให้เพื่อนได้นะเผื่อเพื่อนใช้เป็นตัว อะไรนะเขาเรียกว่าแชร์ไอเดียกันนะคะ โอเคนะคะใครมีไม่มีเนาะไม่มีคำถามค่ะโอเคนะคะก็ถ้าสมมติว่า ไม่มีอะไรจะถามครูนะคะก็เดี๋ยวครู นะคะ เราเจอกันชั่วโมงหน้านะคะมีไหมคะไม่มีคำถามเนาะ โอเคนะคะน่าจะไม่มีโอเคนะคะก็ให้ไปทำถึงขั้นตอนตัวนี้ก่อนนะคะตัดหนัง2ชิ้นติดตัวนี้แล้วก็เย็บตัวนี้ให้เสร็จนะคะ แต่ว่าจุดสำคัญนะคะเวลาประกอบตัวนี้ออกมาปุ๊บเนี่ยจะต้องเท่ากับฐานผ้าซับตัวนี้นะคะ ห้ามเผื่อนะคะเพราะบางคนเผื่อเสร็จแล้วเนี่ยไปประกอบเข้ากับตัวกระเป๋านะคะแล้วส่วนโค้งตัวนี้นะคะที่สำคัญส่วนโค้งตัวนี้ต้องเป็นส่วนโค้งเดียวกันทั้งข้างในและข้างนอกนะคะ โอเคนะคะเจอกันชั่วโมงหน้านะคะสวัสดีค่ะ